VC Booster Serum เซรั่มบำรุงผิวหน้าที่อุดมไปด้วยวิตามินซี โดยเซรั่มบำรุงผิวหน้านี้จะเข้าไปกระตุ้นเซลล์ผิวชั้นลึก เร่งผลลัพธ์การบำรุงผิว ให้ใบหน้าแลดูขาว กระจ่างใส เติมร่องลึกให้ผิวอิ่มฟูขึ้น คงไว้เพียงใบหน้าที่กระจ่างใสและสุขภาพดีค่ะ ด้วย 3 คุณประโยชน์ดังนี้ 1. ผิวขาวกระจ่างใส ด้วยสารสกัดจะเข้าไปยับยั้งกระบวนการผลิตเม็ดสี 2. ลดรอยดำรอยแดงและสีผิวไม่สม่ำเสมอ 3. ทำให้ผิวแข็งแรงมากขึ้น ช่วยลดเลือนริ้วรอย โดยสารสกัดที่เป็นส่วนประกอบสำคัญ อย่างแรกเลยคือวิตามินซีและ Hyaluronic Acid โดยวิตามินซีจะเข้าไปช่วยยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีทำให้ผิวแลดูขาวสว่างกระจ่างใส และยังช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนทำให้ผิวแข็งแรงมากขึ้นอีกด้วย และ Hyaluronic Acid ที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้น พร้อมช่วยลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้า วิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ VC Booster Serum ทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าและลำคอ โดยใช้ต่อจากเบเลซ่าเซรั่มใช้เป็นประจำทุกวันเช้าเย็น วันละ 2 ครั้ง หลังจากทำความสะอาดใบหน้า ขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าด้วยเบเลซ่าเซตขั้นตอนที่ 1 ใช้เบเลซ่าเซรั่มซึ่งเป็นการเตรียมผิวหน้า โดยเน้นบริเวณรอบดวงตาทำให้รอบดวงตากระชับมากขึ้น ขั้นตอนที่ 2 ใช้ VC Booster Serum ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเร่งผลลัพธ์ความขาวกระจ่างใสทำให้ผิวเรียบเนียนและอิ่มฟูมากขึ้น ขั้นตอนที่ 3 Beleza Rejuvenating Cream ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้น และช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย และขั้นตอนสุดท้าย Beleza Hydrating Mist ที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ จากแสงสีฟ้า และจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป เพียงเท่านี้การดูแลสุขภาพผิวที่ดีก็จะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปด้วยเบเลซ่าเซตค่ะ